ตอนนั้นที่จำได้เนาะที่ว่าปรึกษาเห็นหน้าใครบอกคำแรกว่า
ค่ะ สวยอยู่แล้ว
สวยแล้ว
จำได้เลยค่ะครั้งแรกเจอคุณหมอคุณหมอบอกว่าจะแก้อะไรสวยอยู่แล้วแต่คือพอแก้มาก็แบบถูกใจมากค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะปอยนะคะตอนนี้ปอยอยู่ที่ธีรธรคลินิกนะคะวันนี้ก็มาถอดเฝือกจมูกนะคะ14วันนะคะขอเท้าความนิดนึงว่าเคยทำมาแล้วเนี่ย2ครั้งนะคะปัญหาก็คือจมูกนะคะจะมีความทำให้หน้าดูแข็งแล้วก็ทื่อก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาดูที่ Facebook แล้วก็ติดต่อสอบถามคุณหมอดูเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาเพื่อที่อยากจะให้จมูกดูดีขึ้นนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาพบกับคุณหมอเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับพี่ปอยเป็นไงบ้างนี้ตัด
ค่ะ
ใหม่แล้วเนาะอืม
ค่ะตัดไหมแล้วก็ถอดเฝือกทั้งหมด14วันค่ะ
ก็จมูกก็ตอนนี้ก็จมูกก็เล็กลง เนาะเยอะแล้วก็ดูเรียวพุ่ง
ใช่ใช่ค่ะหน้าดูหวานขึ้น แล้วก็ปลายมีหยดน้ำขึ้น
อืม เนาะสวยขึ้นของปอยก็ตอนมาปรึกษาเนาะตอนนั้นที่จำได้เนาะที่ว่าปรึกษาเห็นหน้าใครบอกคำแรกว่า
ค่ะ สวยอยู่แล้ว
สวยแล้ว
จำได้เลยค่ะครั้งแรกเจอคุณหมอคุณหมอบอกว่าจะแก้อะไรสวยอยู่แล้วแต่คือพอแก้มาก็แบบถูกใจมากค่ะ
อืม ถ้าจะดูเลยเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าสวยสวยมากๆคล้ายๆดาราเลยแต่ว่าจริงๆก็มีปัญหาดูแค่ว่าเอียงจมูกเนี่ยมีแกนที่เอียงอยู่นิดหน่อยนะคะแล้วก็อย่างอื่น <laughs> บอกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วก็ถ้าเกิดเราดูอัตราเรโชของตัวจมูกอะไรแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตัวจมูกของน้องปอยเนี่ยมีปัญหาแค่ว่าตัวฐานของตัวจมูกเนี่ยที่อยู่เป็นกระดูกด้านข้างเนี่ยมันใหญ่นิดหน่อยนะคะแล้วก็ตัวปลายเนี่ยอาจจะดูที่รู้สึกว่าแข็งเนาะอาจจะเพราะว่าปลาย
ใช่ค่ะจมูกเก่าจะแข็งทื่อไปหน่อยแล้วก็
ใช่เพ ราะดูทรงมันวิ่งตรงไปนิดนึงเนาะแต่อันนี้ก็คืออยากได้ดูหวานขึ้นด้วยแล้วก็ดูสายฝอนิดๆหวานด้วยแล้วก็อยากได้จมูกดูหน้าคมขึ้นเนี่ยก็ดูเลยว่าดูคมขึ้นนะแล้วก็มีหยดน้ำเพราะว่าน้องปอยอยากรวยขึ้นอีก
ใช่
<laughs> เนาะจริงแล้ว
คุณหมอก็ช่วยดูโหงวเฮ้งให้ด้วยเอาจริงๆวันที่มาคือไม่มี
เนาะ อืม
reference มาให้คุณหมอเลย แต่ก็แจ้งคุณหมอแค่ว่าอยากให้หน้าดูหวานขึ้น แล้วก็คมด้วยนิดหน่อย ก็ฝากให้คุณหมอดูแลตื่นขึ้นมาก็สวยเลยค่ะตอนนี้
จริงๆถ้าเกิดเราดูเนี่ยคือขั้นตอนในการตรวจเนี่ยปกติหมอมาเนี่ยหมอก็จะดูวิเคราะห์หน้าเนาะแล้วก็จะวาดรูปไว้ว่าเอ๊ะหน้าเนี่ยมีอันนี้แต่ของปอยเนี่ยหมอวาดไว้ในรูปเลยว่ามีจมูกแกนจมูกที่มันบิดอยู่นิดนึงนะคะแล้วพอเราไปดูในดูส่องดูโพรงจมูกเนี่ยก็จะเจอว่าแกนจมูกเนี่ยเอียงมาทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็มี
อืม
มีช่องหายใจข้างซ้ายที่เล็กกว่าข้างขวาหน่อยนะคะมีแผนของเราเนี่ยก็คือทำแบบโอเพนแล้วก็ขยับแกนกลางจมูกนะคะให้จมูกมันดูยาวขึ้นนะคะแล้วก็ไปแก้ที่มันโค้งที่มันเอียงไปเนี่ยอันนี้ก็คือเราก็ทำใช้กระดูกอ่อนแกนกลางจมูกเนี่ยมาดามนะคะให้มันยาวขึ้นนะคะแล้วก็หักตัวกระดูกที่มันโก่งอยู่ด้านในข้างหนึ่งที่หายใจไม่คล่องเนี่ยเราก็หักเพื่อให้มันเล็กลงนะแล้วก็ช่องจะได้หายใจได้คล่องขึ้นแล้วก็แผ่นเราก็ได้วางเป็นกระดูกอ่อนวางไว้ช่วงด้านหน้าด้วยนะคะอันนี้เราตั้งขาถึง2ตำแหน่ง
ค่ะ อืม
เพื่อให้มันแข็งแรงมากนะคะเพราะปกติเราจะมีแค่แกนด้านในอยู่อันเดียวแต่อันนี้เราวางแกนไว้2ตำแหน่งแล้วก็ทั้งให้มันยาวด้วยแล้วก็วางเขาเรียกเสาเข็มไว้ถึง2จุดเพื่อให้จมูกเนี่ยโด่งถาวรนะคะนานเท่าที่นานได้เลยแล้วก็วางกระดูกอ่อนของก๊อตวางกระดูกอ่อนข้างหน้า3ชั้นนะคะแล้วก็ทำมาโจทย์ก็ค่อนข้างยากสุดๆอย่างที่น้องบอกเลยว่าไม่รู้จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
reference ใครดีจริงก็จริงๆคือผมว่าไม่แปลกนะที่จะหา reference มาไม่ได้เนื่องจากว่าดูตัวจริงและดูในรูปจะรู้เลยว่าสวยมากคือรูปที่เอามาเนี่ยหลายคนอาจจะดูแต่ว่าถ้าถามเนี่ยคือน้องเนี่ยเขาหน้าตาสวยโดยตัวเขาเองด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะหน้าผากนะคะตาคิ้วปากเนี่ยเขาได้รูปหมดเลยแล้วก็เอาคนไหนมาหมอว่าก็ไม่มีใครสวยกว่าเขาอะไม่คนสวยกว่าชัดเจนนะเพราะว่าก็ไม่แปลก <laughs> มาแต่ละครั้งรูปก็จะแบบไม่ชัดเพราะว่าทรงอยากได้คืออยากให้ดูคมขึ้นแล้วก็หวานขึ้นด้วยจมูกดูเล็กลงมีหยดน้ำคือมันอย่างละนิดอะทั้งหมดเลยแล้วก็ถ้าถามจริงๆตอนแรกที่เราเจอกันก็ยังบอกว่าคือจริงๆอะน้องเป็นคนสวยมากอยู่แล้วแล้วก็เรายังมองไม่เห็นจุดที่จะทำแล้วแบบ คือในใจก็ยังคิดเครียดเพราะว่าคนสวยแล้วต้องทำให้สวยขึ้นไปอีกเนี่ยมันเป็นจุดที่ยากนะคะแต่ว่าทำมาแล้วก็ ชอบไหม
ชอบชอบมากค่ะเดี๋ยวเราต้องติดตามให้ครบให้ยุบกว่านี้ก็ยังบวมบวมอยู่สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะคะก็คือเป็นเทคนิค OPEN
ครับน้องเป็นเทคนิคโอเพนก็ยืดผนังกั้นแกนกลางตั้งเสากระโดง2เสานะคะแล้วก็วางกระดูกอ่อนที่ปลายแล้วที่ปลายหน้าสุดก็ยังวางเนื้อในจมูกกับเนื้อหลังหูนะคะเพื่อให้เป็นหยดน้ำที่นิ่มๆแล้วก็ป้องกันการเห็นกระดูกอ่อนด้วยในระยะยาวนะคะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นอันนี้ก็ได้มาเป็นทรงนี้แล้วต่อกับฐานกระดูกด้านข้างด้วยหักกระดูกด้านในเพื่อจะเปิดทางช่องหายใจให้ดูโล่งขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะดูแบบว่าเรียวขึ้นเยอะมาก
เนาะเพราะเดิมจะเป็นแบบนี้เนาะแต่อันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะกลมๆอันนี้คือเรียวเรียวมาก
เรียวเป็นแบบฝรั่งเลยนะคะแล้วก็ข้อดีของน้องเขามีมากเลยคือยังไม่ตัดปีกมันก็จะเป็นจ่มูกที่ค่อนข้างอยู่ถาวรเพราะว่าถ้าตัดปีกเยอะไปเนี่ยมันก็จะมีแรงรั้งของปีกเราต้องไปซ่อมตัวกระดูกด้านล่างช่วยเพื่อให้มันยกมากขึ้นแต่ว่าเนื้อที่ปีกเนี่ยก็ยังจะมีเท่าเดิมเนาะแล้วก็หมอดูโหงวเฮ้งพอได้นะอันนี้เราก็คุยกันนะเนาะน้องบอกว่าหมอดูโหงวเฮ้งตรงนะว่า
ใช อืม อืมค่ะ ค่ะ <laughs>
น้องเนี่ยรวยก่อน30
<laughs> ถูกใจตรงนี้แหละค่ะคุณหมอ
เนาะก็รวยก่อน30จริงๆนะคะจริงๆแล้วเราทำจมูกเนี่ยก็ให้รับกับ มีเงินเยอะขึ้นดูแลลูกน้องได้ด้วยนะแล้วก็ให้มีอำนาจจะเห็นเลยว่าหน้าดูหวานสวย
ค่ะ
แล้วก็เหมือนหงส์เหมือนดังนางพญานะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือ โงเ่เฮงหงเหนือมังกร นะครับ ครับก็วันนี้ก็พบกับหมอกันแต่เพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่กับ ดารารับเชิญท่านต่อไปเหมือนดาราเนาะ
ค่ะ
ดารารับเชิญท่านต่อไปนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณปอยมากนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้าดีเหมือนมีหมอดูแล